I will control you now that I own you. Pushing insanity fearlessly on. I will control you now that I own you. I wanna, I wanna, I wanna, wanna live this life.
โอเคครับก็สวัสดีพี่น้องกันด้วยนะฮะวันนี้ก็พวกผม Kra Prow อีกแล้วนะครับเราก็มาอยู่กันใน Game The Sims 3 กันนั่นเองนะครับก็ แหม่ก็ มาเจออีกแล้วนะครับเราเปลี่ยนคอนเซปต์บ้างเปลี่ยนจาก Minecraft มาเล่น The Sims กันบ้างเลยกันนะครับเดี๋ยว <coughs> ช่วงนี้รู้สึกว่า สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝนก็ตกนะฮะแล้ว จู่ๆก็เจ็บคอเฉยเลยนะสงสัยแบบ ใช้เสียงมากนะครับก็ยังจะแคร์ให้ดูไม่มีคลิปลงไงมันอยู่ไม่ได้นะครับก็ อ้าว นี่ก็ สร้างตัวละครไปแล้วแต่ยังไม่เสร็จหรอกครับก็ จะมาปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะก็ชื่อก่อนเลยนะครับก็ อันนี้ผมคิดไว้ก็คือจะตั้งเป็นตัวเองนะเอาไงดีวะ ชื่ออะไรเดีย ตอนนี้นี่คือลงมอดอะไรไปนิดหน่อยแล้วนะมีมอดเสื้อผงเสื้อผ้านะครับแล้วก็ผสมภาษาไทยเรียบร้อยลงเรียบร้อยแล้วนะฮะสีมงสีผิวมีเรียบร้อยนะฮะ ตัวผมนี่จะเป็นชื่อว่า เอานามสมมุติเลยกันนะครับ ถ้าชื่อจริงๆชื่อกะเพรา เอาเป็น กระอะไรดีกระทะดีไหมไม่มันไม่ค่อยดีอะไร เอาเป็น KRA นามสกุล กระปูไม่เอา เอากะเพราอะไรครับช่างมัน นะเพราะยังไงผมก็จะสร้างให้มันเหมือนตัวเองอยู่แล้วนะที่คิดไว้นะครับก็โอเค เพศเราเพศชายแล้วนี่วัยหนุ่มสาวเราต้องหนุ่มแล้วนะฮะมันไม่ได้น้ำหนักตัวโอ้โหไม่เอาโอเคผอมๆดีแล้วนะครับ ปรับแต่งขนาดกล้ามเนื้อบึกเหลือเกินเราไม่บึกขนาดนั้นตัวจริงเรา นิดเดียวแหละนิดเดียวบึกนิดๆนะ พักแต่งกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อโอ้ยกล้ามเยอะเลยแล้วไม่เอาดีกว่า นะครับผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีกล้ามมากนะฮะโอเค <coughs> ทรงผมทรงนี้ถูกแล้วนะครับเรามาปรับสีกันหน่อยดีกว่าแน่นอนนะอุ้ย เชดแม่งเท่ว่ะลงอะไรมาวะเนี่ย โอ้โหทำไมตอนใส่มันยุ่งๆวะเนี่ยโอเคเอาอันเดิมดีกว่า อนาคตนี้ผมอยากจะผมยาวอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเรื่องของสีนี่ก็ต้อง มันปรับตรงไหนวะ แบบนี้เหรอ ไม่เนียนบันทึกโธ่ อ๋อนี่แชทสีไงเจอแล้ว โอเค Kra Prow ต้องหัวสีฟ้าอยู่แล้วนะมันแน่นอนนี่ที่สุดนะครับ เฮ้ยไม่สีฟ้าสีน้ำเงิน โอเค ตรงนี้ก็ต้องปรับเป็นน้ำมันหน่อยๆ <coughs> ทำไมชอบเจ็บคอบ่อยๆวะเนี่ยเดี๋ยว โอเค ใช้ได้แล้วทีนี้เริ่มมีน้ำมีนวลขึ้นเยอะ อ่ะ น้ำเงินปนม่วงโอ้โหแม่งเท่ว่ะ น้ำเงินเข้มซะด้วยเชดโด โอเค คิ้ว เนี่ยลงมอดอะไรบ้างวะเนี่ยทำไมคิ้วดูเข้มมันดูอ่อนๆน้ำขนตาไอ้บ้าไม่ใช่ตุ๊ดขนตาซะยาวเชียวโถ ขนตากลางๆถูกแล้วครับ คิ้วอันนี้คิ้วบางไปเราเอาคิ้วเข้มๆดีกว่า ตัวจริงแต่ก็ไม่เข้มขนาดนี้นะลูกนะและคิ้วบ้านพี่คุณสีม่วงเหรอครับ คิ้วมันต้องสีดำดิเฮ้ย คิ้วสีทองเลยไหมอันก็เกินไป แค่เอานี้เลยกันนะก็พอไปวัดไปวาอยู่เยโด ใช้ได้โอเค หนวดเข่า <coughs> อันนี้จริงนะตัวผมเนี่ยเป็นคนที่แบบมีหนวดอยู่นิดๆประมาณเนี้ย <laughs> ไม่ใช่อันนี้ไม่ก็เยอะไปโอเคงั้นเราไม่เอาดีแล้วนะครับก็ถือว่า เป็นผมตอนผมโกนหนวดเลยกันนะก็ใช้ได้ อันนี้ โอ้โหจะแก้ผ้าทำไมลูกเอ้ยเอาเปลี่ยนไม่เอานี่มันขนเราไม่เอามีขน
Susu. Lilakdo.
นะครับ หัวและหูหน้าเรา รูปทรง perfect อยู่แล้วนะเราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับตาเตอ ตาผมก็อย่างนี้นะ เกือบ2ชั้นแต่ไม่2ชั้นก็อย่างนี้แหละโอเค จมูกอุ้ยจมูกความจริงไม่ใช่อย่างนี้แหละแต่เอาตัวซิมหล่อไว้ก่อนปากก็อย่างนั้นเลยนะฮะ อันนี้อะไรเนี่ยตำหนิเหรอ ตำหนิยังไงวะเหม็นอ๋อโอ้โหหน้าเป็นกระเลยครับพี่น้องเอ้ยเอาออกนี่ไฝ ตัวจริงผมไม่มีไฝนะครับเน้นไม่เอาโอเค นี่ตาวะอะไรอะเบคอัพ โอ้โหตาดำเมี่ยงเลย ดำเมี่ยงเลยจะไปงานศพใครเนี่ย โอ้โหนี่ดำกว่าเดิมอีกเราไม่ใส่ดีแล้วนะครับไปดูว่าใส่สักหน่อยวะ ก็เสน่ห์นะอันนี้จริง โหดำซะ แค่นี้ก็เสน่ห์นะแต่ เหมือนคนอดหลับอดนอนน่ะแต่ก็ความจริงผมก็อดหลับอดนอนนะงั้นเอาทึบน้อยๆหน่อยโอเคแต่ใส่ไว้ perfect สุดยอดจำจนนะครับ อะไรเนี่ยแต่งหน้า costume ไม่เอาเราไม่ costume ลิปสติกนะครับ ลิปสติกอะปากผมสีชมพูอ่ะอุ้ยอันนี้มันปากแดงแล้วครับพี่น้องอันนี้ก็ชมพูไปนะครับ นี่ชมพูแล้วก็ประมาณนี้ดิ โอเคได้ปะวะ แน่เยี่ยม ไม่บอกนึกว่าตุ๊ดไอ้บ้าโอเค ทำไงได้แล้วนี่ผสมมัดคอร์ดกับชีวิตจริงเลยเนี่ยนี่จริงนะ อันนี้อะไรครับรอยสักรอยสักผมไม่มีไม่เคยสักนะครับเกิดมาไม่เคยสัก แม่ <laughs> ใครเลือกชุดให้มึงเนี่ย <laughs> ชุดไม่ชมพูแจ้เลยโอ้ตายแล้วโอเคครับก็ มาเปลี่ยนชุดให้มันหน่อยดีกว่า ตัวจริงผมเป็นคนสบายๆนะอันนี้จริงชอบเสื้ออย่างเงี้ยมันสบายดี อันนี้ก็เท่เว้ย แต่ ไม่เอาไงผมเป็นคนไม่ค่อยมีกล้ามหน้าอกเลยก็โอ้โหฮูด นี่เลย นี่เลยหรือว่านี้ดี นี้มันจะมีลายข้างหลังนะครับ ส่วนอันนี้ไม่มีลาย และใครมันจะดูเราจากข้างหลังวะเราดูจากข้างหน้าอยู่แล้วเว้ยก็ต้องนี่มิกกี้เมาส์ข้างหน้าเลยเท่ เป็นคนชอบใส่เสื้อแจ็คเก็ตอยู่แล้วในหน้าหนาวนะครับ วันนี้มันก็เท่ว่ะ แต่มันดูเก่าไปผมไม่ใช่คนเก่าอย่างนี้นะนี่จริงนะไม่เอาไม่เอาถือว่าเป็นการบอกตัวเองไปในตัว หรือว่าจะ อย่างนี้ก็ติ่มไปว่ะไม่เอาไม่เท่เอาอย่างเงี้ยดีแล้วนะครับ ชุดทางการ ชุดทางการเราจะใส่ยังไงดีชุดทางการของผมนี่ เป็นคนที่แบบว่าแบบชุดเป็นทางการเนี่ยก็แบบว่าต้องออกงานใช่ไหม
Brunark Dar.
ออกงานนี่อุ้ยมีแว่นให้ด้วยว่ะเดี๋ยว เครื่องประดับนะครับ ผมเป็นคนใส่แว่นกลมๆหน่อยๆก้านนี้แหละใช่แล้วถูกแล้ว ไม่มีสีด้วยแว่นกลมๆสีดำแค่นั้นเองนะครับเป็นคนใส่แว่นหน่อยถ้าออกทางการก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นาฬิกาผม ชอบใส่นะ นาฬิกา อันนี้จริงชอบใส่แต่ไม่ค่อยได้ใส่เลยเอาเป็นว่างั้นตัวหนึ่งที่ผมใส่แล้วกันนะครับโอเคแหวนผมใส่ไหมแหวนผมไม่เคยใส่เลยโอเคงั้นตามนี้ เรียบร้อยชุดไปทางการได้แล้วโอเคเข้ามากอันนี้คือชุดเป็นทางการของเราเดี๋ยวรองเท้ามันต้องสีดำถ้าเป็นอย่างนี้แล้วต้องเข้าอันนี้ถ้ารองเท้าเป็นสีดำ นี่คือชุดเป็นทางการของเรานะครับชุดนอนอะไร ชุดนอนนี่ ชุดนอน
Lilakdo.
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเสื้อเชิ้ตธรรมดาอย่างนี้เลยแต่เราเอาเป็น ตัวนี้แล้วกันนะครับ แต่ว่า เปลี่ยนสีให้มันหน่อยให้มันดูดีนิดหน่อยหนึ่งนะเอาเป็นสี สีขาวเลยแล้วกันนะครับ จัดไป นี่คือชุดนอนเราเยี่ยมนะชุดเล่นกีฬาล่ะ ชุดออกกำลัง ชุดออกกำลังนี่
Sashdo.
โอ้แน่นอนเดี๋ยวต้องใส่ฮู้ดนะนี่เลยดีกว่าชุดออกกำลังต้องอย่างนี้เลย
Oh.
ออกกำลังไปเต้นฮิปฮอปนะครับคิดถึงจังหวะฮิตฮิตคิดถึงจังหวะฮิตไม่ใช่โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างงี้ฉันเต้นยังไงยังไม่จบ นะครับ เกมออกกำลังอ๋อ อุ้ยแม่ง โคตรเท่นะรองเท้าออกกำลังกายเราจะเป็นยังไงอย่างนี้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาเราต้องเป็นรองเท้าพวกอย่างนี้ รองเท้าออกกำลังกายต้องอย่างนี้ครับ โอเคฮะจ้าบ เครื่องประดับออกกำลังกายจะใส่ทำไมเครื่องประดับ ช่วยน้ำ
Yipso.
ช่วยน้ำเหรอกางเกงว่ายน้ำผมเหรอ อย่างนี้เลยดีกว่ามั้งเท่ โอเคงั้นเอาตัวนี้เลยกันนะครับเราเป็นคนขาวๆเครื่องประดับตอนเล่นน้ำจะใส่หาพี่กูเหรอโอเคเหลือบุคลิกภาพนะครับ อุปนิสัย ผมเรียกใหม่เลยดีกว่าเซียนคอมแน่นอนแน่นอนผมเซียนคอมแน่นอนนะครับอุ้ยขี้เศร้า ออกขึ้นเลย อารมณ์ขันแน่นอนหนอนหนังสือไม่ชอบอ่านเลยสักนิดเดียวนะครับเอาเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักบ้างดีกว่าแสวงหารักแท้เอานี่เอา แสวงหารักแท้โอ้โหดูท่าที่ตุ๊ดมากอันนี้มันอะไรขึ้นมาเนี่ยโอเคช่างมันเถอะ ไร้มารยาทหรือไม่ผมไม่ไร้มารยาทนะครับ เรื่องวิถีชีวิตนะฮะผมเป็นคนที่นิสัยดีดีละนะครับ โอเค เซียนคอมอารมณ์ขันนะฮะขี้เศร้าแสวงหารักแท้แล้วก็นิสัยดีนะครับตกลงเลย
Biwabio.
ความปรารถนาที่สูงที่สุด ชีวิตผมเลยเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยอยากเป็นอะไรมากที่สุดในชีวิตเนี่ยโอเคงั้น ขอเป็นสุดยอดนัก ไอ้นี่แล้วกันนะครับอยากเป็นมากสุดนะฮะ อันที่อื่นก็ช่างมันนะครับไม่ต้องอะไรมากสิ่งที่ชอบนะครับผมชอบไม่เอาติ่มซำไม่ชอบกินเลย ถ้าเลือกได้ผมชอบพี่กินกะเพราตัวมันคงไม่มีกะเพราให้งั้นผมขอเลือกเป็น เบอร์เกอร์ แล้วกันนะครับ ขอเป็นเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์เลยลงตัวนะฮะลงตัวโอเค นักดนตรีไหมอ่ะดนตรีผมชอบสไตล์กำหนดเองว่ะเนอะแล้วแต่สีที่ผมชอบผมชอบสีเขียวสีฟ้า งั้นสีฟ้า เสียงเอาไงดีอันนี้แล้วกัน
Mia Sandal Matzo Tor.
Chabo.
Miapso
โอเคประมาณนี้นะครับ
Simchiwani do.
แล้วราศีผม เกิด12สิงหามันราศีอะไรวะลืมว่ะ เอาเป็นราศีมั่วๆไปเลยกันนะกันแล้วกัน นะครับโอเค perfect นะฮะสำหรับตัวละครนี้ก็สร้างได้เรียบร้อยแล้วโอ้โหแม่งใช้เวลาโคตรนานเลยเนี่ย แล้ว ตอนนี้ก็คือนะครับเป็นอยู่หนุ่มสาวชื่อ Kra Prow นะฮะก็มีตัวละครอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ผมจะนำเสนอเลยนะฮะอันนี้ผมก็ที่คิดไว้นะผมอยากจะสร้างเป็นผู้หญิงในฝันของผมเองนะครับว่าสเปคผมเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ
Hanabi.
แหม่ตั้งใจจะสร้างเป็นผู้หญิงในฝันนะแต่แบบว่า ทำไงได้ล่ะก็ อยู่บ้านเดียวกันนะเอ๊ะหรือว่า มันก็ได้นี่หว่า อยู่บ้านเดียวกันสองคนเป็นเพื่อนกันแล้วก็ค่อยๆจีบๆกันก็ได้งั้นไม่เอาเอาอย่างเงี้ยแหละเอาเรียนๆอยู่แล้วกัน รักต่างวัยอะไรเงี้ยนมใหญ่ๆหน่อยนะครับอันนี้ก็ปรับขนาดหน้าอกนะไซส์เห็นได้ชัดเลยเอาบึกๆนะครับส่วนสีผิวก็ดีอยู่แล้วอันนี้โอ้โหไม่อ้วนไม่อ้วนลูกไม่อ้วน ไม่มีกล้ามด้วยลูก มีน้ำมีนวลเอาประมาณนี้แล้วกัน
Oh, haha.
กล้ามเนื้อ ปรับแต่งกล้ามเนื้อไม่เอาโอเคเสร็จนะครับทรงผม ไม่ชอบไปดูเยอะไปนะผมว่า มันเป็นแค่วัยรุ่นไม่น่าจะเยอะอย่างนี้ คิดไปคิดมานี่ดีกว่าเป็นคนเรื่องมากนะครับเรื่องไม่มากเรื่องไม่น้อยเรื่องเยอะ อันนี้มันคงไม่มีอะไรนะครับโอเคไม่มีคิ้ว มาคิ้วเลยคิ้วถูกแล้วดีแล้วไม่เอาไม่เพิ่ม หน้าตาล่ะหน้าตา ผมสร้างมาเพื่อให้หน้าตามัน perfect ไปแล้วคนเนี้ยนะครับดังนั้นไม่ต้องมายุ่งกับมันมากนะฮะจมูกตาปากตาอยากให้เปลี่ยน มันสเปคเลยตาสีฟ้าขาวไม่เอาพอไม่ต้องเปลี่ยนละ รองเท้าเลย รองเท้าโอ้โหป้าอีกแล้วป้าดีๆนี่เองป้าเลย ป้าเลยมันมีอะไรที่ รองเท้าไม่มีมอดด้วยเว้ย เป็นอันนี้ก็ได้มั้งรองเท้าแตะธรรมดานะฮะสีฟ้า ผมเป็นคน ไรดอกเลยไม่เอาดอกยิงป้าเข้าไปใหญ่เลยตายแล้ว เอาประมาณนี้เลยกันนะครับดีแล้วฮะโอเค งั้นเรามาที่ชุดนะครับชุดเต็มตัวเราไม่ค่อยใส่อยู่แล้วเราเอาเป็นแยกส่วนไปแต่โดยส่วนตัวผมชอบผู้หญิงใส่ขาสั้นมาครับเพราะว่า ผู้ชายมันชอบมองขาผู้หญิงอยู่แล้วว่ะ <laughs> นั่นแหละมันนั่นแหละชอบใส่ขาสั้นนะครับก็ นี่เลยขาสั้นยีนธรรมดาเสื้อ ผมว่าอันนี้ก็ดีนะ น่ารักใสๆสไตล์วัยรุ่นน่ะ ไม่เยอะไม่น้อยนะครับ ดังนั้นเราไอ้นี่เราไม่ต้องแต่งให้หรูเวลาเราเป็นชุดลำลองเป็นแค่เด็กนักเรียนนะฮะ แรดๆไม่ได้นะครับเอาประมาณนี้เลยกัน นี่เลย เยี่ยม นะครับชุดไปทางการค่อยว่าไปอย่าง ชุดไปทางการนี้เอาจะหนักไปเลย
Batibuza?
วันนี้นี่จะหนักแล้วเหรอโอเค จะหนักเหรอจะหนักยังไงดีล่ะครับ เราเป็นแค่วัยรุ่นนะฮะ โอ้ my god วันนี้คุณเนี่ยสวยมากเลยนะครับทุย ไม่ใช่โอ้ยอย่างนี้มีส่องใต้กระโปรงแน่นอนโอเคเอาเป็นว่าถึงเวลาสวยนะครับเขาก็ต้องสวยบ้างนะสวยกันบ้างนะครับดังนั้นมันแล้วแต่เวลา เรา ไหนๆก็ไปทางการแล้วเราต้อง แป๊ดแป๊ดเลย นี่เล็บต้องอย่างนี้นี่ดีกว่าดำนี้เลยนะครับเล็บแป๊ดแป๊ด สร้อยข้อมือด้วยนะครับอะไรอีกดี ต้มหู นี่แน่นอนเป็นประกายวิ่งวับวิ่งวับ ผีเสื้อดีกว่าเว้ย เฮ้ยต้องผีเสื้อดำ แม่งมองไม่เห็นเลยผีเสื้อขาวดีแล้วนะฮะให้มันตัดกันหน่อย โอเคใช้ได้ ถอดแว่นไปทางการแล้วต้องถอดแว่นไม่ได้แว่นมีไม่ได้ ฟับ น่า อะไรเนี่ยโอเคแล้วเดี๋ยวเราต้องไปที่ makeup หน่อย makeup ตอนไปทางการมันต้องเด็ด โอ้ยอันนี้เด็ดไปลูก เอาแบบเดียวกันกับพี่เลยนี่อย่างนี้เลย หรือว่าอย่างนี้ดี โอ้โหอดหลับอดนอนไม่กี่ปีเนี่ยนะ เอาเป็นอย่างนี้ดีไหม หรือว่าเป็นอย่างนี้ดีแล้วสีแบบ เป็นเปลี่ยนหน่อย ไม่เข้าป่าวะหรือว่าเข้าวะ เป็นคนแต่งตัวผู้หญิงไม่ค่อยเก่งซะด้วยเฮ้ย อย่างนี้ก็ได้อยู่นะ เอ้าอย่างนี้เลยกันโอเค ถือว่านี่คือเป็นทางการแล้วนะครับ โอเค เป็นทางการแบบสุดๆเลย สุดๆเลย makeup ล่ะ makeup เรา เป็นทางการเราต้อง makeup ยังไงดีให้มันเป็นทางการ makeup อย่างนี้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 มันแตกต่างกันยังไงวะเนี่ยเฮ้ย ไม่แตกต่างอะไรเลย เป็นอย่างนี้ด้วยกันนะครับ ยังไงก็สวยนะฮะ แม่งแต่งตัวโคตรนานเดี๋ยวขนตา ซูมไปดิลูกโอเค อ๋อนี่มันสีตาเลยนี่ว่าโอเคถือว่าเป็นการใส่คอนแทคเลนส์ สีฟ้าครามดีละ เฮ้ย แม่งเลือกชุดแม่งโคตรนานเลยเว้ย part นี้นี่ดูกันจบไหมวะดูกันจบนี่โคตรนับถือเลยอุ้ยแม่ง
So.
ชุดนอน ใส่งี้นอนเลยเหรอ ใส่งี้นอนตรงๆมีเสียตัวแน่ อุ้ยอย่างงี้เลยไหม <laughs> โอเคเปลี่ยน
Oh,
ทุเรศ
Bangadu.
โอเค โอ้ย โอ้ยติดเลทติดเลทติดเลท18บวกไม่เอาไม่เอาโอเคใส่นอนใส่อย่างนี้เลยกันถือว่าไม่โป๊ไม่อะไรเกินไป นะเอ้ยหรือว่าชุดนอนเราไปชุดเต็มตัวอะไรก็ได้นี่ว่า ชุดนอนอย่างนี้ก็ได้มั้งนะ เนี่ยอย่างนี้ก็ได้ดูดีไปอีกแบบ เอาเป็นอย่างนี้เลยกัน เท่น่ารัก ชุดนอนไม่ต้องใส่รองเท้าอะไรเท้าเปล่า นอนจะใส่แว่นทำไมล่ะลูกนอนก็ถอดแว่นสิลูก นะครับ เนี่ยแว่นมันว้า ตอนนอนต้องถอดแว่นด้วยจะมีใครละเอียดเท่าผมไหมเนี่ยเฮ้ยแม่งแต่งตัวเป็นชั่วโมงเนี่ยจริงๆไม่น่ามีนะ
Azasnox Bimba.
เฮ้ยเดี๋ยว ตอนนอนเราต้องมัดผมด้วย
Balumi Lazixna?
โคตรละเอียด คนบ้าอะไรละเอียดแค่นี้ตอนนอนต้องมัดผมแน่ อ่ะจะได้นอนสบายๆ คิดได้ไง จ้าบ โคตรอินดี้อ่ะ โอเคช่วงออกกำลังกายนะช่วงออกกำลังกายเราจะเป็น
Babu.
มัดผมออกกำลังกายต้องมัดผมอยู่แล้วนะครับ แล้วเราจะใส่ฮูดของเราเนี่ย จะเป็นฮูดธรรมดาไม่ได้ แต่มันก็มีแบบธรรมดาธรรมดานะครับดังนั้นเราก็ต้องเอาแบบธรรมดานั่นเองนะฮะใส่ฮูดอันนี้เลยกัน
Huh. Flazino.
กางเกงอะไรกางเกงเราเป็น เนี่ยออกกำลังกายต้องอย่างนี้อยู่แล้ว รัดขาหน่อย เนี่ยหรือไม่ก็อย่างนี้ไปเลยเข้ารูปพอดีเป๊ะเยี่ยมกูดเป็นรองเท้าอย่างนี้เล่นกีฬาไม่ได้ต้องอย่างนี้ผ้าใบโอเค perfect โคตรเหนื่อยเลย โอเคเล่นกีฬาใส่แว่นได้นะครับ ว่ายน้ำ
Gazork.
ว่ายน้ำ โอเคว่ายน้ำใส่บาร์หน่อยก็ได้นะ ถือว่าเราไม่ได้18บวกนะครับ แต่แบบ ใส่ให้มันดู ใส่ให้มันดูดีหน่อยนะฮะ
Huh.
เอาอย่างนี้แล้วกัน แม่
Huh.
โอเคกางเกงในว่ายน้ำ <laughs> โอ้ my god ผิด เกิดมาแม่งเล่น The Sims ครั้งแรก เอาเป็นชื่อเต็มตัวเดียวเอ้ยไม่เอานี่มันไม่จ้าบว่ะ โอเค สีนี้เลยไหม แล้วก็ชุดชั้นในสีนี้เลย ไม่เอาอ่ะ เราอย่าลืมว่าต้องเป็นผู้หญิงเรียบร้อย
Hmm.
นะครับ ต้องเข้ากันนี้ โอเค มันก็ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่หรอก แต่ก็ เอาเหอะ มันน่าจะมีกระโปรงว่ายน้ำ <laughs> เอาตรงๆเนี่ย ไม่มีเว้ย น่าเสียดาย โอเค เครื่องประดับนะฮะ ว่ายน้ำต้องถอดแว่นนะฮะ แล้วตอนว่ายน้ำเราต้องปล่อยผมด้วย ละเอียด อุ๊ย โอ้ my god นี่มันคืออะไร อะไรเนี่ย อ๋อ ปรับสีผิวตอนว่ายน้ำ บ้า โอเค ปรับเงี้ยดีแล้ว แว่นอยู่ไหน แว่นอยู่ไหน แว่นอยู่บนนี้ ปรับเอาออกซะ ว่ายน้ำเราต้องปล่อยผม เอาเป็นผมสวยแบบใช้ซันซิลเลยแล้วกัน โอเค นี่คือตอนว่ายน้ำเรา นะครับ สุดยอด สำเร็จหมดแล้วนะฮะ มาที่อุปนิสัยเลย อุปนิสัยนะครับ ที่ผมชอบเลยนะ เอาตรงๆ ผมชอบผู้หญิงที่ <laughs> ไม่ขี้เซาเลยกันเนี่ย มันจะตัดกันนะครับ ไม่ชั่วร้ายด้วย ผมชอบผู้หญิงซกมกว่ะ เอ้ย มันก็ไม่ซกมก ซกมกมาก แม่งก็ไม่ดี ผมชอบผู้หญิงที่ เอาปัญญาแล้วกัน ชอบผู้หญิงที่ตื่นเต้นง่าย ก็จริงนะ ตื่นเต้นง่าย
Wagno.
เริ่มไม่ละ เริ่มไม่ละ <laughs> เหมือนเต้นนี่ไม่ละ มือลอยอะไม่เอาครับ มันดูเหมือนคนเพ้อ กล้าหาญ ซุ่มซ่าม นักกีฬา มีระเบียบ ผมชอบผู้หญิงที่ ไม่ชอบเปลือยกาย ก็ใช่นะ หลับยากไม่เอา ซุ่มซ่าม ซุ่มซ่ามหน่อยก็ดี ชอบนะ ผู้หญิงซุ่มซ่ามอะ น่ารักดีครับ โอ้ เซ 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 <laughs> น่ารักดีครับ โอเค งั้นก็ เสียงหมดแล้ว ผู้หญิงที่ผมชอบเลยเนี่ยนะ ก็จะเป็นแบบว่า เป็นคนที่ไม่เจ้าชู้แน่นอน เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว วิถีชีวิตเลย
Narfly.
วิถีชีวิตนี่เป็นคนที่
Dow.
นิสัยเด็กแล้วกัน นะ นิสัยเด็ก
Epso Bibna.
แน่ น่ารักนะครับ โอเค เลือกได้แค่นี้นะ อาหารที่ชอบ ต้องกินเหมือนกันเว้ย แฮมเบอร์เกอร์ เดี๋ยวรับเสียง
Rips on Nuke Wibsy Bon.
Narbo Wibsy.
Chukrali unlatse?
เอ้ย น่ารัก โอเค เพลงที่ชอบ ชอบเพลงป๊อป ถูกแล้ว ชอบสีอะไร อุ้ย เพลงป๊อปไง ถูกแล้วลูก โอเค สีที่ชอบ ชอบสีเดียวกันนะครับ สีฟ้าครามนะฮะ ราศี ผมราศีกันแล้ว ขอเป็นราศีที่ ราศีกุมแล้วกัน นะ เสร็จแล้วการสร้าง The Sims ของเรานะครับ อ้าวแม่ง กูจะกดปุ่มหาพ่องเหรอ แล้วมันจะย้อนกลับยังไงอ๋อกดย้อนกลับตรงนี้ โอ้โอเค
Suzel.
โอ้ย ดีกว่ามานั่งกันใหม่ โอเค ตกลงเลย มาดูทั่วไปใหม่ดิ ซาร่า แล้วเปลี่ยนชื่อ เอาเป็น ซาร่า นะครับ ซาร่านามสกุล เมื่อกี้เรากะเพรา ซาร่านามสกุล ซาร่า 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 ซาร่าไวเปอร์ โอเค ซาร่าไวเปอร์ นะครับ กับ Kra Prow นั่นเอง <sighs> ไป เฮ้ย
Salaba Wifa.
เฮ้ย ต้องดูความสัมพันธ์หน่อย ความสัมพันธ์นี่คืออะไรเนี่ย ซิมความสัมพันธ์ Kra Prow กับซาร่า ความสัมพันธ์คืออะไรอะบุพลเพื่อนร่วมบ้าน บุพลเอ้ย นี่เพื่อนร่วมบ้านแล้วกัน เย่ ตกลงเลย บ้านนี้มีชื่อว่าบ้าน บ้านอะไรดีนะ บ้าน บ้าน บ้านอะไรวะ แม่งคิดหนักเว้ย แม่งต้องมานั่งจินตนาการชื่ออย่างเงี้ย เอาเป็น บ้าน บ้านแคสเตอร์อะไรกันนะครับ โอเค ความสำคัญนี่คือเพื่อนร่วมบ้านนะฮะ ตกลงเลย ว้าวแม่งสร้างตัวละครเสร็จแล้ว โอ้โห คงเป็นชั่วโมงแน่เลยเนี่ย เดาเอานะ น่าจะถึงว่ะ โอ้ย ตังมีอยู่ 17,500 อ๋อ ย้ายครอบครัวเข้านะครับ ซาร่าเลือกเลย เอาเป็นที่ไหนดีเนี่ย เอาครอบครัวเข้าดิลูก เลือก ปลดเลือกบ้านนะครับ แต่มันเลือก มันสร้างบ้านเองไม่ได้วะ อยากสร้างบ้านเองอะได้ไหมอะทำไมมีแต่บ้านสำเร็จรูปให้อะครับไม่เข้าใจ ไม่มี ไม่เข้าใจอ่ะมีแต่บ้านสำเร็จรูปอ่ะไม่เอาอ่ะกูไม่เอาอ่ะเขาไม่เอา ต้องซื้อบ้านงี้เลยเหรอจะดีเหรอ โหซื้อแม่งก็ตังค์หมดเลยนะไม่มีเฟอร์นิเจอร์ด้วย ทำไมเราไอ้นี่เองไม่ได้ครับเราต้องไอ้นี่เองได้ดีไหม โอเคโอเค งั้นเดี๋ยว ค่อยต่อกัน part หน้าเลยไง part นี้แล้วก็ยาวแล้ว part หน้าเราจะมาสร้างบ้านกันนะครับโอเคแล้วเจอกัน part หน้าบ๊ายบายเย้เฮล See you again next day เย้เฮลแล้วเจอกัน